สวัสดีครับ <coughs> นี่เรามากันที่วัดสังกระต่าย ครับ อยู่ที่เทศบาลตำบลสารแดงครับเนี่ยฮะ นี่ครับวัดสังกระต่าย อ่านว่าลุกขมรดกของแผ่นดิน ภายใต้ร่มพระบารมีครับ เนี่ย วัดสังกระต่ายนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีจัดเป็นสวนหย่อมครับ นี่ฮะ ที่วัดสังกระต่ายก็จะมีนี่นะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอ่างทองจุดหนึ่งครับ เนี่ย บริเวณโบสถ์จะมีโบสถ์เก่า และโบสถ์หลังเก่านี้ก็จะเป็น นี่ฮะจะมีรากต้นโพเกิดขึ้นนะ นี่ฮะ เต็มโบสถ์นะฮะทั้งโบสถ์เลยครับ นี่ฮะ วัดสังกระต่ายอยู่กับเทศบาลตำบลสารแดงครับ เนี่ยฮะ ครับ เป็นวัดที่สร้างมาตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาครับ เนี่ยฮะเราดูบริเวณรอบนอกกันก่อนครับ จากรอบนอกฮะเนี่ยฮะ อันนี้ก็จะมีครับ นี่ฮะมีแหล่ง ให้พวกเราที่มาก็ได้ ถ่ายรูปกันมี วัวเทียมเกวียนมีเด็กขี่หลังควายเนี่ยฮะ แล้วก็เนี่ยมีจัดเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของผู้ที่จะมาเที่ยวมาชมครับเนี่ยฮะ เป็นซุ้มต่างๆครับ เนี่ยฮะเป็นซุ้มต่างๆให้ให้ผู้ที่มาได้ชมกันเพื่อได้นั่งพักผ่อนครับ ครับเนี่ยฮะ ครับอันนี้ก็ด้านหลัง ของโบสถ์นะฮะ เขาเรียกเป็นพระอุโบสถของวัดสังกระต่ายครับเนี่ยฮะ แล้วก็จะมีต้นโพฮะต้นโพต้นใหญ่เลยครับเนี่ยฮะ ขึ้น แล้วก็มีรากครับ ยึด ก็คือ โบสถ์หลังนี้อยู่ได้เพราะต้นโพฮะเพราะรากโพ ได้ยึดเกาะ อย่างเหนียวแน่นนะครับเนี่ยฮะโอเค อันนี้ก็เป็นศาลฮะ อันนี้ก็เป็นศาล เนี่ยฮะ นี่ครับ เป็นศาลเจ้าแม่ของ ที่นี่ครับ และมีกุมารแก้วกุมารโชคครับเนี่ย เนี่ยใครที่มาก็จะต้อง ขอพรจุดธูปจุดเทียนกราบไหว้เจ้า ท่านกุมารแก้วและกุมารโชคครับ แล้วก็นึกถึงสิ่งใดก็ได้ตามผมความปรารถนาอันนี้ก็จะมี แม่นางมีเจ้าแม่ครับ จากตรงนี้ เราก็มาเนี่ยฮะ นี่เข้ามาทางด้านหลังครับนี่ครับ ก็จะมีประตูทางเข้าครับ นี่ครับประตูทางเข้า เมื่อเข้ามาก็จะมี นี่ครับ มี ปู่พญานาคกับปู่โสมครับนี่นะนี่ปู่โสมปู่พญานาคครับ บูชาปู่พญานาคก็จุดธูปเก้าดอก บูชาปู่โสมก็จุดธูปห้าดอก ต้องการสิ่งใดก็ขอได้ตามใจปรารถนาครับ และเราก็จะได้โชคได้ลาภตามที่เราต้องการครับ อันนี้ครับ นี่เรื่อยมาครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับ อันนี้ด้านนอก ครับ เรื่อยมาครับ อันนี้ก็จะเป็น บริเวณ ที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็เป็นศูนย์หย่อมสวยงามอันนี้เป็นที่พักผ่อนครับสำหรับแขกที่มา ครับ นี่เป็นนักท่องเที่ยวที่มาครับ นะฮะ ครับ ส่วนข้างในนี่ครับก็จะเป็นพระพุทธรูป นะฮะ เป็นพระพุทธรูปครับ ประจำพระอุโบสถ ของอันนี้เป็นพระ นาคปลกครับ นี่ครับ คำบูชาที่เรียกว่าหลวงพ่อแก่น คำบูชาหลวงพ่อแก่นก็มีว่าอิสังวาสุณชาลีติปสิทธิเมครับ อันนี้ขอสิ่งใดก็ได้สมความปรารถนาเช่นกันครับ ครับ อันนี้วัดสังกระต่ายครับ บริเวณหลังของพระพุทธรูปเนี่ย เราจะเห็นรากโพนี่ครับ ขึ้นเต็มไปหมดครับเนี่ย เพราะโบสถ์หลังนี้อยู่ได้เพราะโพครับ เราเข้ามาที่ห้องโถงใหญ่ เนี่ยห้องโถงใหญ่ก็จะมีพระพุทธรูปอยู่สามองค์ด้วยกันครับ นี่ครับ ก็มี เนี่ยฮะชื่อหลวงพ่อวันดี นะฮะนี่ฮะหลวงพ่อองค์ใหญ่ สามองค์ฮะและองค์ขวาท่านและองค์ซ้ายท่าน องค์ใหญ่องค์หน้านี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยครับ องค์ซ้าย องค์ขวาของท่านก็เป็นพระพุทธรูป ปางสมาธิครับ และก็บริเวณนี้นะครับเนี่ยบริเวณรอบพระอุโบสถเนี่ย จะมีต้น รากโพเต็มไปหมดครับอันนี้ถือว่าเป็นอันซีนของอ่างทองก็ได้ครับเนี่ย ใครที่มาอ่างทองครับขอเรียนเชิญครับมาที่วัดสังกระต่ายครับตำบลสารแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับ ครับ นี่ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนครับจบ สวัสดีครับทุกท่านใครที่มาแล้วก็กราบไหว้บูชาของหลวงพ่อขอให้มีความสุขความเจริญขอให้มีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรง